เอาไปสิลูกไปไป เออไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า อ้าว ไม่แอนเป็นซูเปอร์แมนเลยอะครับ เฮ้ย เออไหนกระดึ๊บให้แม่ดูหน่อยสิ กระดึ๊บให้แม่ดูหน่อยสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปได้ไหม อ้าว อ้าวหยุดพักดูดแขนตัวเองซะแล้ว อ้าว อืออืออือ
นี่
มาแล้ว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 โอ้ยตุดดง <laughs> ตุดดงมาเลยตุดดงมาเลย
น้ำลายกองนั้นก็ทานี้แหละ
<laughs>
ดูดโด่งเลยอะ
ตุดดงมาเลยอ่ะ เก่งจังเลยเก่งจังเลยหมดแรงแล้วเหรอ หมดแรงแล้วเหรอครับ หมดแรงซะแล้ว ยกหัวไม่ขึ้นเลยเหรอทำอะไรอยู่น่ะดูดมือหรือเปล่าน่ะ หืม หืม งับผ้าเลยนั่น
เห็นไหมเนี่ยแวบเดียวเองจะถึงหมาอยู่แล้วอะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย อีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ อ้าวทำไมเป้าหมายหนูหายไป เป้าหมายหนูหายไปไหน ตามหมาไปลูก อ้าวเล่นผ้าซะแล้ว เอองั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละเก่งจังเลยเก่งจังเลย เอองั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเก่งเก่งเก่งตัวงอเป็นอะไรเลยหัวถึงหมอนแล้วถึงหมอนแล้ว ไงเว้ย ไงต่อเว้ย ไงต่อเว้ย อันนี้เราไม่ได้เป็นการทรมานเด็กแต่อย่างใดนะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ชีวิตต้องสู้เร็ว เราว่าควรจะเอาผ้าอ้อมผืนนั้นออกไปมันเบี่ยงเบนความสนใจอย่างมาก
กลัว เตียงมันจะเลอะไง
เก่งจังเลยพอยัง พอยัง นั่นนั่นเออเออเออเหินเป็นซูเปอร์แมนเลย แหวะแหวะ